เนี่ยเตรียมพร้อมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนเลย
สามคนเขาเป็นตุ๊ดจีนไงอันนี้ตุ๊ดจีนหรือ
ใช่
เฮ้ยตบ
เปล่า
แกอย่ามาปากเก่งนะแกสองคนเนี่ยตัวซวย
สิ ทำไมอ่ะ เอาช่วยยังไงอ่ะผม
อย่ามา
ซวย
ไปช่วย
ว่า
ต้อนรับตรุษจีนเลย
เจ๊อ่ะเมื่อวานเนี่ยผมก็ช่วยเจ๊
ธัญญารู้เรื่องแล้วใช่ไหม
โทรศัพท์
อินสตาแกรม
อินสตาแกรม
รู้ แต่ว่ามีอินสตาแกรมใหม่แล้วนี่
มีอันใหม่ก็
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไม่ต้องกดรับผิดชอบกันด้วย
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ต้อง
เออชื่ออะไร
เท้าความก่อนดีกว่าคือเมื่อวานซืนเนี่ยเราได้มีโอกาสพูดถึงเรื่องของ
ครับผม
password
ครับ
ที่เขาใช้กันในโซเชียลมีเดียที่คนจะใช้กันเยอะมาก และไม่คาดคิดว่าคนในโลกนี้ยังใช้กันอยู่นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 คุณผู้ชม ปรากฏว่าชี้ไปทางมดดำว่าคุณใช้เปล่านี่ก็พยักหน้าว่าใช้
ใช่ครับ
ปรากฏว่าหลังรายการโดนแฮ็กไปเลย
โอ้โห
มันแฮกตอนตี 3
ปิดไปเรียบร้อย
คุณเอสุภาชัยบอกน้องมดขาน้องมดพี่เห็นตอนมันแฮกของน้องมดอยู่พอดีเลยค่ะเอสุภาชัยบอก
เป็นภาพเด็กผู้ชาย
ก็ไม่รู้เอเห็นได้ยังไงก็ไม่รู้
แล้วเป็นเดี๋ยวก่อนมันมีภาพหนึ่งเนี่ยคุณเต้นกังนำอันนี้ภาพคุณจริงป่ะ
ก็อุบาทไงเอารูปกังนำสไตล์ฉันเต้นกังนำสไตล์ขึ้นไงอายอาย รูปดีๆมีเยอะแยะไม่เอาเอารูปกังนำสไตล์
อันนี้อันเก่าอันนี้อันเก่าอันเก่านี่จะมี underscore นะครับมาดูอันใหม่ของคุณมดดำดีกว่านะครับว่าตอนนี้มดดำนี่เปลี่ยน
ครับ
IG อันใหม่แล้วคุณผู้ชม กรุณาไปกดไลค์ขอโทษที follow ใช่ไหม
Follow follow ฝากหน่อย
follow ด่วนว่าตอนนี้น้อยเหลือเกินแฟนๆหมื่นกว่าคนเองตอนนั้นมีตั้งเยอะเนาะ
มีเป็นแสนแล้วว่ะ
โอ้ยแต่วันเดียววันเดียวหมื่นกว่าคนก็โอเคนะ
เท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่
วันหนึ่งได้ 20,000
วาย
โอเค
เมื่อ
ทำไม
วาย
วานนี้เพื่อนๆพวกเราพวกคุณแม่ผมเอง
อือหือ
ช่วยกันใหญ่เลยอ่ะ
ช่วยกันโพสต์
อืมอืม
ขอบคุณมาก
สงสารเพื่อนเดี๋ยวไม่มีผู้ชายมากดไลค์
ก็จะเมื่อก่อนผู้ชายมันจะต้องแบบมาเม้นไงว่า
อ่า
เจ๊อยู่ไหนสวยจังเลยฉันก็เหรอมันจะมีอะไรกับหายหมดเลยชีวิตเศร้าชาวเกย์จริงๆ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
อ่ะขอดูหน่อยคุณผู้ชมจะได้จดนะฮะชื่อบรรยานิดนึงทำไมไม่จดว่าแอดมดดำไปเลยอ่ะทำไมต้อง
ก็ว่าอยู่เนาะอีตั้มเซจองอ่ะ
จะเปลี่ยนอีกไหมหรือยังไง
เออ
ไม่เปลี่ยนแล้วล่ะ
อ่ะ
โอ้แต่นี่ยาวเลยนะ
อันใหม่รหัสอะไรอันใหม่เนี่ย
ไม่เอาแล้วเดี๋ยววันนี้สติทำรายการนี้นอกจากจะต้องก่อนจะเห่าจะหอนต้องการสะกดคำว่าสติเพราะว่ามีช่วงแว้งคืนตลอด
มดดำคาชาภา
แต่ทำให้เรารู้ได้อย่างหนึ่งเลยนะ
อ๋อ
ว่า
ว่า
คำหนึ่งเลยนะเมื่อก่อนก็โอเคเวลาเราไปต่างจังหวัดเราไปไหนก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
เขาจะบอกดูรายการเราดูรายการถึงรู้ว่ารายการเนี้ยเวลาพูดอะไรปุ๊บเนี่ยคนดูทุกอนุ คือแค่ฉันพยักหน้าแล้วทำอย่างเงี้ยใครจะไปคิดว่ามันจะเกิดขึ้นน่ะ
ใช่ไง
ต้องขอบอกว่าสำหรับแฟนรายการตื่นมาคุยเนี่ยดูทุกเม็ดจริงๆ
ก็มัน
จริงๆ
ทุกเม็ดจริงๆ
ไอจีเจขายได้เป็นหลายพันนะที่ผมหายไปเมื่อวานเนี่ยคุณรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไร
ผมให้เพื่อนผมไปทำเองอะ <laughs> มันขายได้
ไม่
ล้อเล่นล้อเล่น
คือมันทุกอนูจริงๆวู้ดดี้จริงๆฉันเชื่อเลยว่าเพราะฉะนั้นพิธีกรจะต้องสะกดคำว่าสติ
ได้ได้เลยเจ๊
เพราะทุกอย่างสามารถแบบว่าโอ้โหเหมือนกับคำว่าสติเมื่อวานนี้ฉันไม่มีสติเลย
ทำไม
อ่า
โอ้โห
ตอนไหนตอนไหน
เกย์ทั่วประเทศส่งรูปมาให้ฉันใหญ่ฉันกำลังอัดรายการอุตายอุตาย
รูปอะไร
อู้
รู้